เอาละครับทุกคนวันนี้ก็จะมาสอนไอโหลดแอป Disney Plus Hotstar นะครับ เป็นแอปใหม่นะที่ใช้ stream ดูหนังดูซีรีส์ดูการ์ตูนได้นะ ที่มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับค่ำคืนของคืนนี้นะ ที่ผ่านมา เนี่ยเมื่อโหลดเสร็จก็จะเป็นแอปนี้นะ Disney Plus Hotstar ก็กดเข้ามาเนาะอืมแล้วกดดำเนินการต่อนะ อืมเนี่ยกดตกลงแล้วก็อนุอนุญาตนะ ก็เรียบร้อย ผมก็จะเลือกบอกอนุญาตการติดตามเนาะเนี่ยมามันก็จะมีให้ดูหลายอย่างเลยนะ แต่แต่ก่อนอื่นที่ก่อนที่เราจะดูได้เราก็ต้องสมัครสมาชิกของเขาก่อนนะ กดยืนยันเบอร์โทรนะ เดี๋ยวต้องรอนะ เนี่ยมีหนังเยอะเนาะ คือ Marvel เนี่ยก็จะอ่าดิสนีย์เขาก็จะดึงดึงลิขสิทธิ์กลับมาแล้วนะ จะฉายได้เฉพาะใน Disney Hotstar เนาะอืม ก็กดไปแล้วก็เข้าสู่ระบบเนาะด้านบนบนสุดเลยนะ อืมเนี่ยให้ใส่เบอร์ก็กรอกเบอร์ของเราไป ไม่ต้องใส่เบอร์ศูนย์นะ ใส่เบอร์จริงๆของเราไปเลย ก็ใส่ไปกดดำเนินการต่อนะ ก็รอรหัสสี่หลักนะ แป๊บเดียวนะ เดี๋ยวเขาส่งมา ในที่นี้ผมก็กดนะ อ่า กดยืนยันไป เนี่ย อันนี้ก็เป็นชื่อ ชื่อของเราเราของช่องเนาะ Channel อะเราจะใส่อะไรไปก็ได้ อันนี้ในที่นี้ผมก็ใส่ชื่อไปแล้วเนาะ อืม พิมพ์เสร็จก็ใส่อายุ ก็ใส่ไปไม่ไม่มีปัญหาอะไรครับก็กรอกไปเขาถามมาก็กรอกไปกดเสร็จสิ้นเนาะอืมทีนี้แต่เรายังดูไม่ได้นะเราต้องกดสมัครสมาชิกนะครับก่อนที่เราจะดูได้เนาะอืมมันจะอยู่ข้างบนตรงกลางข้างบนสุดเลยนะคำว่าสมัครสมาชิกอะนะอืมมีหนังให้ดูเยอะแยะเลยนะคนไทยเราก็ติดตาตรึงใจกับดิสนีย์แล้วเนาะเนี่ยกดสมัครสมาชิกเนาะก็จะเป็นเนี่ยครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อปีนะถือถือว่าถูกนะเฉลี่ยแล้วก็คือจะได้หกสิบหกบาทต่อเดือนนะก็โอเคก็จะได้ฟังก์ชันใหม่รับชมได้ตลอดเวลา เอช ดี ทุกแพลตฟอร์มหลายอุปกรณ์เนี่ยพากย์ไทยไม่มีโฆษณาระบบเสียง Dolby นะก็การรับชมนี้ก็จะเป็นของ โฟร์ เค ระดับ โฟร์ เค เลยนะอืมมีให้ดูเยอะแยะมากมายก่อนอื่นจะต้องสมัครสมาชิกแต่ถ้าเป็นสมาชิกของ เอ ไอ เอส อยู่แล้วใช้ค่า เอ ไอ เอส ก็จะเหลือสี่สิบเก้าบาทต่อเดือนนะประหยัดได้สิบ สิบหกบาทนะอ่านั่นแหละครับทุกคนก็ห้าร้อยแปดสิบแปดบาทต่อปีเนาะถ้าเป็นของค่าย เอ ไอ เอส ก็ยินดีด้วยครับใครที่ใช้ เอ ไอ เอส อยู่เนาะส่วนใครที่ใช้ค่ายอื่นก็มีให้สมัครเป็นรายเดือนอย่างเดียวนะไม่มีเอ้ยมีให้สมัครเป็นรายปีอย่างเดียวนะไม่มีรายเดือนนะทุกคนแต่ก็คุ้มนะอืมคุ้มเลยแหละก็ใครอยากสมัครก็สมัครได้เลยครับเพราะมีหนังน่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยครับ Marvel มู่หลานเยอะครับทุกคนครับวันนี้ก็มาสอนเพื่อนๆเนาะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ